ข่าวลือเรื่องรัฐประหารที่กลับมาอีกครั้งในสังคมไทยได้สร้างความสนใจและความกังวลในวงกว้าง โดยเฉพาะเมื่อมีชื่อของประยุทธ์ จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตผู้นำกองทัพที่เคยมีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์รัฐประหารปี 2557 ถูกพูดถึงในกระแสข่าวนี้หลายคนตั้งคำถามว่าเขาอยู่ในความเสี่ยง หรือไม่และมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดที่ประเทศไทยจะกลับเข้าสู่สถานการณ์รัฐประหารอีกครั้ง อย่างไรก็ตามการวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลและมองในแง่บวกจะช่วยให้เข้าใจภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นมากว่าการตกอยู่ในกระแสของข่าวลือ ในปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานชัดเจนที่บ่งชี้ว่ามีการเตรียมการรัฐประหารหรือความเคลื่อนไหวของกองทัพที่ผิดปกติ หน่วยงานด้านความมั่นคงหลายแห่งยืนยันตรงกันว่าสถานการณ์ยังอยู่ในความสงบ และไม่มีการสั่งเคลื่อนย้ายกำลังหรืออาวุธแต่อย่างใด ข่าวลือที่แพร่กระจายส่วนใหญ่เกิดจากการคาดการณ์ทางการเมือง การตีความสถานการณ์หรือความไม่ไว้วางใจต่อรัฐบาลและผู้นำบางกลุ่ม ซึ่งเป็นสิ่งที่มักเกิดขึ้นเมื่อบ้านเมืองอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมือง สำหรับประยุทธ์จันทร์โอชาแม้เขาจะพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้ว แต่ยังคงเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลทางการเมืองและเป็นที่จับตามองจากหลายฝ่าย ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับเขาในเวลานี้จึงมีลักษณะทางการเมืองมากกว่าทางความมั่นคง โดยเฉพาะการถูกโยงเข้ากับข่าวลือหรือการวิเคราะห์ที่กล่าวถึงอำนาจนอกระบบ ซึ่งอาจมีผลต่อภาพลักษณ์และการรับรู้ของประชาชน หากพิจารณาอย่างรอบด้านความเสี่ยงที่เกิดขึ้นสามารถแบ่งได้เป็น 3 ประการหลัก ได้แก่ความเสี่ยงจากการตีความเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปีความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนทางการเมืองในระบบสภา และความเสี่ยงจากบรรยากาศความขัดแย้งในสังคมไทยที่ยังไม่คลี่คลายเต็มที่ ประเด็นเรื่องวาระ 8 ปีของประยุทธ์เคยสร้างการถกเถียงอย่างกว้างขวาง และถึงแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยแล้ว แต่ในทางการเมืองยังมีคนบางส่วนมองว่านี่เป็นจุดอ่อนทางภาพลักษณ์ของเขา ความขัดแย้งในประเด็นนี้จึงกลายเป็นพื้นที่ให้ฝ่ายตรงข้ามใช้โจมตี และทำให้ชื่อของเขายังคงถูกกล่าวถึงอยู่ในข่าวการเมืองอย่างต่อเนื่อง ส่วนความไม่แน่นอนในระบบสภาไทยโดยเฉพาะเมื่อรัฐบาลชุดปัจจุบันมีเสียงข้างมากที่ไม่มั่นคง และมีแรงกดดันจากทั้งภายในและภายนอก อาจทำให้เกิดสุญญากาศทางอำนาจขึ้นได้ในอนาคต ซึ่งหากระบบการเมืองไม่สามารถรักษาเสถียรภาพไว้ได้ ก็อาจเปิดช่องให้เกิดการแทรกแซงจากกลุ่มอำนาจอื่น อย่างไรก็ตามนั่นไม่ได้หมายความว่ารัฐประหารจะเกิดขึ้นในทันที เพราะสังคมไทยในปัจจุบันต่างจากเมื่อ 10 ปีก่อนมาก ทั้งในแง่ขององค์การยอมรับของประชาชน การตรวจสอบจากสื่อมวลชน และแรงกดดันจากประชาคมโลก ในทางกลับกันปัจจัยที่ช่วยลดโอกาสขององค์การรัฐประหารก็มีอยู่ไม่น้อย หนึ่งในนั้นคือระบบเลือกตั้งและรัฐธรรมนูญที่ยังคงเปิดช่องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในกรอบประชาธิปไตย รัฐบาลยังคงมีช่องทางในการแก้ไขปัญหาผ่านการอภิปราย การปรับคณะรัฐมนตรีหรือการเลือกตั้งใหม่ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นวิถีทางที่ชอบด้วยกฎหมายและเป็นนกลไกในการคลี่คลายความขัดแย้งโดยไม่ต้องพึ่งการใช้อำนาจนอกระบบ อีกทั้งภาคธุรกิจนักลงทุนและต่างประเทศต่างต้องการความมั่นคงทางการเมือง เพราะรัฐประหารมักส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างรุนแรง และทำให้ความเชื่อมั่นลดลงอย่างฉับพลัน ปัจจัยทางเศรษฐกิจจึงเป็นแรงถ่วงสำคัญที่ทำให้การรัฐประหารในยุคนี้มีความเป็นไปได้ต่ำมาก อีกประเด็นที่ต้องพูดถึงคือทัศนคติของประชาชนคนไทยต่อรัฐประหารที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด สังคมปัจจุบันให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพมากขึ้น ประชาชนมีช่องทางในการแสดงออกและตรวจสอบผู้มีอำนาจอย่างเปิดเผยผ่านสื่อสังคมออนไลน์ การเคลื่อนไหวของเยาวชนและภาคประชาสังคมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่ไม่ยอมรับการใช้อำนาจที่ไม่ชอบธรรมได้ง่ายเหมือนในอดีต หากเกิดการยึดอำนาจขึ้นจริงย่อมต้องเผชิญกับแรงต่อต้านมหาศาล ซึ่งไม่มีฝ่ายใดอยากให้สถานการณ์บานปลายไปถึงจุดนั้น สำหรับตัวประยุทธ์เองแม้จะถูกจับตามองในกระแสข่าวลือ แต่เขายังมีโอกาสในการใช้สถานการณ์นี้สร้างภาพลักษณ์ในเชิงบวกได้ หากสามารถแสดงให้เห็นถึงความเคารพในกติกาประชาธิปไตย และแสดงบทบาทในฐานะอดีตผู้นำที่สนับสนุนการเดินหน้าของประเทศอย่างสันติ เขาสามารถเปลี่ยนความเสี่ยงให้เป็นโอกาสในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นจากประชาชนและสังคมได้ การแสดงท่าทีเปิดกว้างการพูดคุยกับทุกฝ่าย และการให้ความร่วมมือกับรัฐบาลปัจจุบันในบางเรื่องเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติ จะช่วยลดแรงเสียดทานทางการเมือง และทำให้ภาพลักษณ์ของเขาแข็งแกร่งขึ้น สิ่งที่ประชาชนควรทำในช่วงที่มีข่าวลือเช่นนี้คือไม่ตกอยู่ในกระแสความตื่นตระหนก ควรติดตามข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ และพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนแชร์หรือเชื่อสิ่งใด การแพร่กระจายข่าวเท็จหรือข่าวลือโดยไม่มีการตรวจสอบสามารถสร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ความมั่นคงและความไว้วางใจในระบบการเมืองโดยรวมได้ ประเทศไทยเคยผ่านช่วงเวลาที่ข่าวลือทำให้เกิดความแตกแยกมาแล้วหลายครั้ง ดังนั้นความระมัดระวังในการเสพข่าวจึงเป็นสิ่งจำเป็น แม้ข่าวลือเรื่องรัฐประหารจะกลับมา แต่ในความเป็นจริงประเทศไทยมีความเปลี่ยนแปลงมากจนการยึดอำนาจแบบในอดีตอาจไม่ใช่ทางออกที่เป็นไปได้อีกต่อไป ทั้งกองทัพเองก็มีบทเรียนจากประสบการณ์ที่ผ่านมา และรู้ดีว่าการรัฐประหารไม่สามารถแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองได้อย่างยั่งยืน การใช้กลไกทางรัฐสภาและการสร้างความร่วมมือระหว่างฝ่ายต่างๆ เป็นทางออกที่เหมาะสมกว่าในระยะยาว โดยสรุปข่าวลือเรื่องรัฐประหารอาจสะท้อนถึงความไม่ไว้วางใจที่ยังคงมีอยู่ในสังคม แต่ในทางข้อเท็จจริงยังไม่มีหลักฐานที่สนับสนุนว่ามีการเตรียมการดังกล่าวจริง สถานการณ์ของประยุทธ์จันทร์โอชาแม้อาจมีแรงกดดันทางการเมืองแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นความเสี่ยงต่อชีวิตหรืออำนาจโดยตรง เขายังสามารถใช้บทบาทของตนอย่างสร้างสรรค์เพื่อสนับสนุนความมั่นคงของประเทศได้ การมองสถานการณ์อย่างมีสติและใช้เหตุผลจะช่วยให้สังคมไทยก้าวผ่านช่วงข่าวลือและความไม่แน่นอนนี้ได้อย่างสงบ และเป็นการแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยกำลังก้าวสู่ยุคที่ความเปลี่ยนแปลงต้องอยู่บนพื้นฐานของกฎหมาย ความเข้าใจและการมีส่วนร่วมของประชาชนมากกว่าการใช้อำนาจหรือการยึดอำนาจแบบเดิมๆ ข่าวลือเรื่องรัฐประหารในประเทศไทยที่กลับมาอีกครั้งสร้างความสนใจอย่างกว้างขวางในสังคม โดยเฉพาะเมื่อมีชื่อของประยุทธ์ จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.
ถูกกล่าวถึงในบริบทของข่าวนี้ข่าวลือดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความไม่แน่นอนและความกังวลในสังคมไทยที่ยังมีต่อการเมือง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นสัญญาณของความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในระบบการเมืองไทย ซึ่งสามารถอธิบายได้อย่างมีเหตุผลและในแง่บวก หากมองลึกลงไปถึงปัจจัยพื้นฐานของสถานการณ์ เมื่อวิเคราะห์จากข้อมูลที่มีอยู่ณปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานหรือสัญญาณใดที่บ่งชี้ว่ากองทัพไทยมีความเคลื่อนไหวผิดปกติ หรือมีการเตรียมการรัฐประหารเกิดขึ้นจริง เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพออกมายืนยันหลายครั้งว่าสถานการณ์ภายในประเทศยังอยู่ในความสงบและทุกฝ่ายยังคงปฏิบัติหน้าที่ภายใต้กรอบของกฎหมาย การที่ข่าวลือเช่นนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ส่วนหนึ่งมาจากการคาดเดาของกลุ่มนักวิเคราะห์ทางการเมืองและสื่อสังคมออนไลน์ที่มักเชื่อมโยงเหตุการณ์เล็กน้อยให้กลายเป็นประเด็นใหญ่ เช่นการเคลื่อนย้ายกำลังพลการเปลี่ยนแปลงในกองทัพหรือการออกแถลงการณ์บางฉบับซึ่งถูกนำมาตีความเกินจริง สำหรับประยุทธ์จันทร์โอชาแม้จะไม่ได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในปัจจุบัน แต่เขายังคงเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลและได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างต่อเนื่อง การที่ชื่อของเขาถูกโยงเข้ากับข่าวลือรัฐประหารจึงไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะประยุทธ์เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงทางอำนาจในอดีต และยังเป็นผู้ที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับกองทัพ อย่างไรก็ตามหากพิจารณาในแง่ความเป็นจริงแล้ว เขาในเวลานี้ไม่ได้มีบทบาทในเชิงอำนาจโดยตรง อีกทั้งท่าทีของกองทัพเองก็แสดงออกชัดเจนว่าต้องการอยู่ในกรอบของประชาธิปไตยและไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์รัฐประหารอีก ความเสี่ยงที่ประยุทธ์อาจเผชิญในขณะนี้เป็นความเสี่ยงทางการเมืองมากกว่าความเสี่ยงทางอำนาจ การที่ชื่อของเขาถูกนำไปเชื่อมโยงกับข่าวลือเช่นนี้อาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นจากบางกลุ่ม แต่ก็ไม่ถึงขั้นเป็นภัยคุกคามโดยตรง ตรงกันข้ามหากเขาสามารถใช้โอกาสนี้ชี้แจงจุดยืนอย่างชัดเจน ว่าตนสนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตยและไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวใดที่อยู่นอกระบบ จะช่วยเสริมภาพลักษณ์ของเขาในฐานะอดีตผู้นำที่มีความรับผิดชอบและมีวุฒิภาวะทางการเมืองสูง ประเทศไทยมีประวัติศาสตร์การเมืองที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและเหตุการณ์รัฐประหารหลายครั้ง ซึ่งทำให้สังคมไทยมักจะไวต่อข่าวประเภทนี้ อย่างไรก็ตามโครงสร้างทางสังคมและเศรษฐกิจของประเทศในปัจจุบันแตกต่างจากอดีตอย่างมาก รัฐประหารในยุคปัจจุบันไม่เพียงแต่จะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง แต่ยังส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยตรง ประเทศไทยมีพันธกรณีทางการค้ากับหลายประเทศ มีกระบวนการทางเศรษฐกิจที่ผูกพันกับระบบโลก และได้รับการจับตามองจากองค์กรระหว่างประเทศ ดังนั้นการรัฐประหารในยุคนี้ไม่เพียงแต่จะยากต่อการดำเนินการ แต่ยังจะสร้างแรงกดดันจากนานาชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในด้านเศรษฐกิจนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศต่างต้องการเสถียรภาพทางการเมือง การเกิดรัฐประหารย่อมทำให้ความเชื่อมั่นลดลงทันที ส่งผลให้ตลาดการเงินผันผวนเงินทุนไหลออกและเศรษฐกิจภายในประเทศชะลอตัว ดังนั้นแม้จะมีบางกลุ่มที่อาจเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงทางอำนาจสามารถแก้ปัญหาบางอย่างได้เร็วขึ้น แต่ผลกระทบระยะยาวกลับเป็นลบต่อทุกฝ่าย เมื่อพิจารณาในมิตินี้จึงเห็นได้ว่าการรัฐประหารในปัจจุบันแทบไม่มีแรงจูงใจเชิงบวกเหลืออยู่ ในแง่สังคมการเปลี่ยนแปลงทางความคิดของคนรุ่นใหม่เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้รัฐประหารยากจะเกิดขึ้นอีกครั้ง คนรุ่นใหม่จำนวนมากเติบโตมากับแนวคิดประชาธิปไตย มีความเข้าใจเรื่องสิทธิเสรีภาพ และใช้สื่อออนไลน์เป็นเครื่องมือในการตรวจสอบและสื่อสารกับผู้มีอำนาจ พลังของสังคมออนไลน์ทำให้การปกปิดข้อมูลหรือการดำเนินการได้อย่างลับๆเป็นเรื่องยากความโปร่งใสจึงกลายเป็นแรงกดดันต่อทุกฝ่ายไม่ให้ดำเนินการในทางที่ผิดกฎหมายหรือขัดต่อหลักประชาธิปไตย แม้จะมีความไม่แน่นอนทางการเมือง แต่ในทางกลับกันนี่ก็เป็นโอกาสสำหรับทุกฝ่ายในการปรับตัวและแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาประเทศในแนวทางที่ถูกต้องสำหรับประยุทธ์จันทร์โอชาเขามีโอกาสในการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ในฐานะผู้นำอาวุโสที่ยืนอยู่บนหลักการของความสงบและความมั่นคง หากเขาสามารถแสดงออกว่าไม่สนับสนุนการใช้กำลังหรือวิธีการนอกระบบ และเน้นส่งเสริมการแก้ไขปัญหาผ่านกลไกของรัฐสภา จะช่วยให้ชื่อของเขากลับมามีความน่าเชื่อถือมากขึ้น อีกทั้งการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจต่อประชาชนเป็นสิ่งสำคัญ การให้ข้อมูลที่ชัดเจนโปร่งใสและไม่หลีกเลี่ยงคำถามจากสื่อจะช่วยลดความสงสัยและคลี่คลายข่าวลือต่างๆได้ดีกว่าการนิ่งเฉยประยุทธ์มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศมาหลายปี จึงมีความเข้าใจในโครงสร้างอำนาจและกลไกของรัฐ หากใช้ความรู้และประสบการณ์นั้นในการให้คำแนะนำเชิงสร้างสรรค์กับรัฐบาลปัจจุบัน โดยไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวทางการเมืองโดยตรง ก็สามารถช่วยสร้างความสมานฉันท์และภาพลักษณ์ของผู้นำที่รักชาติและปรารถนาให้ประเทศก้าวหน้า สำหรับประชาชนทั่วไปการรับมือกับข่าวลือรัฐประหารควรอยู่บนพื้นฐานของเหตุผล ไม่ควรรีบตื่นตระหนกหรือเชื่อโดยไม่มีการตรวจสอบ การแชร์ข้อมูลที่ไม่ผ่านการกลั่นกรองสามารถสร้างความเสียหายได้มากกว่าที่คิด เพราะนอกจากจะทำให้สังคมเกิดความสับสนแล้ว ยังอาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นของต่างชาติที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับประเทศไทยด้วย การรักษาความสงบภายในใจและการใช้สติปัญญาในการแยกแยะข่าวจริงกับข่าวลือคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้ ในมุมมองเชิงบวกข่าวลือเรื่องรัฐประหารที่กลับมาครั้งนี้อาจไม่ใช่สัญญาณของความอันตราย แต่เป็นเครื่องสะท้อนขององค์การเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยที่เริ่มให้ความสำคัญกับการตรวจสอบอำนาจและการปกครองมากขึ้น ประชาชนไม่ยอมรับการใช้อำนาจโดยไม่มีเหตุผลและเรียกร้องให้ทุกฝ่ายอยู่ภายใต้กฎหมายและรัฐธรรมนูญอย่างเท่าเทียม นี่คือพัฒนาการที่ดีของสังคมไทย เพราะหมายความว่าความคิดเรื่องประชาธิปไตยกำลังหยั่งรากลึกขึ้นในจิตสำนึกของผู้คน ดังนั้นเมื่อพิจารณาโดยรอบด้านแล้วการกล่าวว่าประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในความเสี่ยง จึงอาจเป็นเพียงการประเมินในเชิงภาพลักษณ์ ไม่ใช่ในเชิงอำนาจหรือความมั่นคงโดยตรง เขายังสามารถใช้ประสบการณ์ของตนเพื่อสนับสนุนการพัฒนาประเทศในทิศทางที่ถูกต้อง และช่วยส่งเสริมให้การเมืองไทยเดินหน้าอย่างสงบและมีเสถียรภาพ การใช้วิกฤตข่าวลือครั้งนี้เป็นโอกาสในการสร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างประชาชน ผู้นำทางการเมืองและสถาบันต่างๆ จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมากกว่า การเผชิญหน้าหรือการหวาดระแวงซึ่งกันและกัน ท้ายที่สุดข่าวลือเรื่องรัฐประหารเป็นสิ่งที่สังคมไทยคุ้นชิน แต่ในยุคปัจจุบันความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นจริงมีน้อยมาก เพราะประเทศกำลังเดินหน้าในเส้นทางของประชาธิปไตยและการพัฒนาเชิงเศรษฐกิจที่ต้องการความมั่นคงมากกว่าความปั่นป่วน การรักษาความสงบการใช้เหตุผลและการเปิดใจรับฟังซึ่งกันและกัน คือทางออกที่ดีที่สุดในการป้องกันไม่ให้ข่าวลือกลายเป็นความจริง ประเทศไทยมีศักยภาพที่จะเติบโตอย่างมั่นคง หากทุกฝ่ายร่วมมือกันเดินไปในทิศทางเดียวกัน ภายใต้กติกาเดียวกัน และหากผู้นำทุกคนรวมถึงประยุทธ์ จันทร์โอชา สามารถยึดมั่นในหลักนี้ได้ ก็จะไม่มีคำว่ารัฐประหารกลับมาอีกในอนาคตอย่างแน่นอน